สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อิ่มท้องในห้องเช่าจ้า จะมาบอกสรรพคุณของเมนูอาหารของมื้อนี้เนาะ มื้อนี้จะมีแกงหน่อไม้ค่ะ แล้วก็มีส้มตำเนาะ อ่า ส่วนหน่อไม้ค่ะ อ่า เวลานั้นเราก็จะมองว่า เอ้ย มันบ่มีประโยชน์นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแล้วค่ะ หน่อไม้มีประโยชน์มากเลย อ่า มีกากใยอาหาร อ่า ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้เนาะ ลดอาการท้องผูก อย่างนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำด้วย จึงสามารถรับประทานได้ให้เหมาะสมสำหรับคนกำลังควบคุมอาหารเนาะ เอ่อ นอกนั้นยังยังมีโปรตีนด้วยนะคะ โปรตีน โพแทสเซียม วิตามินเอ แล้วแคลเซียมอีก อันนี้คือมีประโยชน์ มากมายอย่างอย่างที่เฮามองว่า เอ้ยหน่อไม้บ่มีประโยชน์ แต่แต่หน่อไม้อะลึกๆแล้วอะจริงๆแล้วเขามีประโยชน์ค่ะ ลองหาทานได้เด้อค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูค่ะ มีประโยชน์มากเลย เห็ดหูหนูมันจะมีสองชนิด เห็ดหูหนูขาวกับเห็ดหูหนูดำเนาะ อันนี้เอาเห็ดหูหนูขาวมาเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ มื้อมื้อนี้เอาเห็ดหูหนูดำมาเนาะ อืม เห็ดหูหนูดำมีมีมีให้เป็นรสจืด มีเป็นคล้ายๆวุ้นเนาะ สรรพคุณหลายมากเลยค่ะ ตอนนี้เรื่องกระเพาะลำไส้ อ่าร่างกายอ่อนแอเนี่ย ตัวนี้จะซอยดีมากเลย ซ่อมแซม อ่าอ่าสึกหรอการสึกหรอของร่างกายเนาะ แล้วก็ รักษาโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดแข็ง แข็งตัวค่ะ มีประโยชน์มาก อ่า แล้วก็ประสานเลือดหรือฟอกเลือดได้ค่ะ อ่าทำให้ปอดชุ่มชื่น และช่วย ช่วยทำให้ อ่าเลือดเย็นได้เลยนะคะ มีอ่าแก้ไอ แก้อาการไอเนาะ อาเจียนเป็นเลือดเนี่ยซอยได้ดีมากเลย เลือดกำเดาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท้องผูกก็ซอย นี่ยิ่งต้องรักษาริดสีดวงทวารที่อ่าที่มีเลือดออกมาเนี่ย ตัวตัวนี้ซอยได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับแม่ยิ่งเนาะ ประจำเดือนมามากหรือตกขาวของแม่ยิ่งค่ะ อ่า ตัวนี้จะซอยได้ดีมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยังรักษาอาการตกเลือด หรืออ่าแบบ แม่ยิ่งอะค่ะ ที่ตกเลือด ตัวนี้ก็ซอยได้ดีคือกัน แล้วก็ซอยห้ามเลือดเนาะ แล้วก็แก้ แก้มือชา แขนชาค่ะ ตัวนี้ซอยได้ดี ประโยชน์เขาหลายมากเลย อ่า หาทานได้ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะ มื้อนี้เอาเห็ดนางฟ้าขาวมา มีประโยชน์ค่ะ มีโปรตีน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเนาะ แล้วก็ยังยังเป็นมีกากใยอาหารสูงและไขมันต่ำ อ่าทำให้รู้สึกอิ่มเร็วและอิ่มท้องได้นานขึ้นค่ะ อ่า และยังช่วยกระตุ้นร่าง กระตุ้นการทำงานของสมองและระบบประสาท ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ค่ะ อืมตัวนี้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุ อนุมูลอิสระและวิตามิน อ่าที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะยังสามารถป้องกัน โรคหวัดได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ดีเหมือนกันค่ะเห็ด ถ้าเกิดเฮานำเห็ดสามอย่างมาร่วมกันอ่ะจะมีประโยชน์มากเลย แต่มื้อนี้ มีแค่สองเนาะ ต่อไปก็จะเป็นยอดฟักทองเนาะ ฟักทองอ่ะ ไม่ว่าเม็ดไม่ว่าลูกมันหรือผลมันนะคะแล้วก็ อ่าเม็ดเม็ด อ่าฟักทองอะค่ะล้วนมีประโยชน์หมดเลย อ่าประโยชน์ทางแบบเพิ่มให้ความผิวสวยเนาะมีวิตามินซีมีวิตามินให้ให้ ให้ ร่างกายให้ผิวพรรณได้สวยงามเนาะมีวิตามินอีพร้อม และยังต้องป้องกันโรคมะเร็งได้ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักเอ่อยังช่วยเพิ่มสภาพของอสุจิเนาะ <laughs> ของเพศชายเอ่อแล้วก็ ระบบภูมิคุ้มกันค่ะในร่างกาย ฟักทองนี่ดีมากเลย ช่วยในสายตาค่ะตาใส เข้ามาตาใสคือแบบมองเห็นชัด มีความมองเห็นชัด ชัดเจนมากขึ้นเนาะเพราะว่ามีมีวิตามิน ซี วิตามินอีพร้อม อ่าแล้วก็ดีต้องดี อ่าในร่างกายของ ผู้ชายเนาะในในการป้องกันต่อมลูกหมากโต อันนี้ดีค่ะแล้วก็ระบบปัสสาวะ กรอบปัสสาวะเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงในการอ่าเป็นโรคอ้วน หรือความดันโลหิตสูงได้ แล้วมีมีใยอาหารหลายพร้อม แล้วก็ไขมันดี อ่าไขมันต่ำ อ่าดีต่อร่างกายค่ะแล้วก็ยังยังช่วยให้แบบ ได้ทานได้กินเราน่ะ นอนหลับสบายเฮาแบบพักผ่อนได้เพียงพอเนาะ อ่าลองหา ทำหาหาเอามาลวกมาต้มก็ได้ค่ะมาลวกจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพริกนะคะเนาะพริกนี่อ่ามีมีประโยชน์ เหมือนกันค่ะช่วยกระตุ้นให้อยากอาหารเนาะ ให้ช่วย ไอ อาการปวดต่างๆได้ปวดท้องปวดอะไรอย่างนี้มันจะมามันจะมาซอยสลายริ่มเลือด อ่าให้ร่างกายเฮาเหมือนเหมือนปรับปกติเนาะแล้วก็ซอยกระตุ้นสมองส่วนกลางให้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมาเนาะแล้วก็ช่วย ขับเสมหะทำให้หายใจได้โล่งขึ้น เรายังช่วยป้องกัน มะเร็งเพราะว่ามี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 วิตามินอีกับวิตามินซีเนาะอันนี้ก็ดีค่ะพริกค่ะประโยชน์ของพริกเนาะ ตะไคร้เนาะตะไคร้อย่างที่ทุกคนพอจะรู้จักเนาะประโยชน์เขาหลายมากเลย แบบคนที่เบื่ออาหารก็ช่วยได้ดีมากในเรื่องลำไส้ค่ะ ลดอาการอักเสบในร่างกายเนาะ แล้วก็ล้างสารพิษแล้วก็ โรคความดันโลหิตสูง ที่เป็นโรคหืดหอบอะค่ะอันนี้ก็ดีเช่นกันค่ะแล้วก็แก้บรรเทาอาการหวัด แล้วก็ช่วยย่อยอาหารอันนี้ดีเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นข่าอ่อนเนาะข่าอ่อนหรือข่าธรรมดาก็ได้ค่ะมีประโยชน์มากเลยตามที่เขาสำรวจมาแล้วว่ามีมีประโยชน์ถึงหาหาสิบสาม ประโยชน์ของเขาคือมีห้าสิบสามอย่างอันนี้เอามาบอกง่ายๆเนาะแบบบำรุงร่างกายเจริญอาหารเนาะ แบบ บำรุงธาตุไฟในร่างกายพร้อมแล้วก็เป็นแผลในกระเพาะ เนี่ยก็รักษาได้ดีค่ะพวกเป็นลมพิษเนี่ยค่ะรักษาได้การระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ แน่นหน้าอกเนี่ยค่ะคือซอยได้ค่ะแล้วก็แบบอาเจียนอย่างเนี้ยค่ะ ช่วยท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ แบบซอยรักษาในระบบร่างกายของเราเนาะพวกลำไส้พวกอ่า อ่าท้องร่วงเนี่ยค่ะอาหารเป็นพิษก็ซอยได้หลายค่ะ อ่า หาสิบสามประโยชน์ของเขาหาสิบสามอย่างเนาะลองหาทานเบิ่งค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวหอมค่ะหัวหอมแดงเนาะหัวหอมแดงก็มีประโยชน์บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิตสมองแก้หวัดคัดจมูกเสมหะ แล้วก็ปัสสาวะ ป้องกันมะเร็งน้ำค่ะแล้วก็มี ต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างความความจำเนาะอันนี้จะได้ดีมากเลยมีเพิ่มความจำของคนเฮาที่ต้องการเนาะลองไปหาทานเบิ่งค่ะหาเมนูที่มีมีหัวหอมอะค่ะ แล้วก็เป็น มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงอะค่ะคือมะแข่งอะเนาะค่ะเป็นภาษาอีสานก็เป็นมะแข่งอันนี้มะเขือพวงค่ะมีประโยชน์รักษาได้ถึงกับสี่โรคหลายเลยค่ะมีโรคกระเพาะเบาหวาน อ่าไขมันอุดตันในเลือด แล้วก็โรคขาดสารอาหารนะคะลองไปหาทานเบิ่งนะคะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นชะอมค่ะชะอมมีมีประโยชน์มากมายเลยค่ะมีวิตามิน เอ วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ค่ะเป็นเป็นแร่ธาตุได้ดีเนาะมีแคลเซียม อ่าด้วยเนาะเอ่อ ส่วน อ่า การที่ที่ที่ เขาให้เป็นเป็นเป็นบำรุงในในร่างกายก็มีประโยชน์มากมายส่วนท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะก็ซอยซอยได้เนาะอ่าบำรุงเอ็นให้แข็งแรง แล้วก็การที่เขามีประโยชน์เขาก็มีโทษเช่นกันค่ะ ของชะอมถ้าผู้ใดที่เป็นอ่าเพิ่งคลอดลูกเนาะสตรีที่เพิ่งคลอดลูกมียิ่งที่เพิ่งคลอดลูกคลอดบุตรอะค่ะมันจะเฮ็ดให้น้ำนมบ่ค่อยมีเนาะหลังคลอดบุตรบ่บ่ควรรับประทานแล้วก็คนที่เป็นโรคเกาต์ค่ะคนที่เป็นโรคเกาต์มันมีสารที่ส่วนหนึ่งที่ไปกระตุ้นข้อข้อให้อักเสบอะค่ะให้เห็นให้ให้หลีกเลี่ยงเนาะเขามีความอร่อยก็ต้องก็ต้องเบิ่งร่างกายเจ้าของนำเนาะ มันก็ให้โทษเช่นกันค่ะ อย่างข้าวเหนียวเนาะก็รู้ประโยชน์ของเขาด้วยให้ร่างกายแข็งแรงบำรุงร่างกายมีความอิ่มท้องเนาะแล้วก็บำรุงผิวพรรณเนาะอันนี้ก็จะซอยซอยในเวลาเฮามาผสมกับเมนูอาหารพวกผักข้างเคียงเนาะ ส่วนน้ำยานางค่ะน้ำยานางนี่มีประโยชน์มากมายเลยอ่าบ่ให้แก่เนาะบ่ให้เฒ่าอันนี้ทุกคนต้องการเนาะกะเราก็สารพัดโรคเลยค่ะแก้อ่าลดความอ้วนโรคเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งอ่าภูมิแพ้ร้อนในไมเกรนค่ะแล้วก็ผู้ใดที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะดื่มน้ำดื่มน้ำยานางก็จะได้ดีมากเลยค่ะอ่าปอดร้อนนอนโกนนี่ค่ะซอยได้ดีค่ะแล้วก็ริดสีดวง อ่าไซนัสจมูกค่ะเป็นต้นเนาะอันนี้ประโยชน์เขามากมากเลย จะกินประกอบใส่อาหารหรือจะกินน้ำมันเพียวๆเลยก็ได้ค่ะมีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่างที่เฮาหูเนาะเส้นมะละกอค่ะมะละกอก็มีประโยชน์มะละกอดิบก็มีประโยชน์มะละกอสุกก็มีประโยชน์แม้กระทั่งตัวอย่างอย่างของมะละกอค่ะก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นมื้อนี้ส้มตำเมนูของส้มตำก็จะ อ่ามะละกอมันก็จะซอยขับลมปัสสาวะเนาะอ่าขับพยาธิใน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 บางคนที่เขาได้กินแล้วมีการไขขับพยาธิในร่างกายเนาะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมะละกอมันก็จะซอยล้างไขมัน เกาะที่ผนังลำไส้อะค่ะได้ดีส่วนถ้ายางมันอ่ะจะซอยกัดหูดไฟฟ้าเนาะอันเนี้ยจะได้ดีมากเลยก็ลองทานถ้าเมนูใดที่มีส้มตำก็จะซอยในระบบร่างกายเนาะ แล้วก็ แล้วก็ มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนี่ก็ให้สรรพคุณหลายคือกันค่ะ โรคสมองเสื่อม การแข็งตัวของหลอดเลือดอะค่ะแล้วก็โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือดอะค่ะอันนี้ก็ซอยบำรุงเนาะแล้วก็ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ แล้วก็ ส่วนของแม่หญิงก็มีประโยชน์มากเลยความลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งรังไข่ในเพศหญิงเนาะอันนี้มะเขือเทศก็จะดีแล้วก็ การที่เฮาฮู้กันเนาะกับผิวพรรณเนาะบำรุงผิวพรรณ ส่วนมะนาวค่ะมะนาวก็มีประโยชน์คือเอ่อมันอาจจะให้เป็นกรดเนาะแต่สุดท้ายแล้วมันมีการรักษาแผลแผลแผลในกระเพาะนะคะลดการอักเสบต่างๆเนาะแล้วก็ลมหายใจสดชื่น ช่วยลดน้ำหนักช่วยในการดีท็อกซ์หรือการขับถ่ายหรือ พวกน้ำปัสสาวะอะค่ะแล้วก็ช่วยย่อยอาหาร ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็เติมความชุ่มชื้นในร่างกายสร้างสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเนาะแล้วก็เพิ่มและและให้ให้อารมณ์ดี ปรับสมดุลในร่างกายเนาะอันนี้ก็คือประโยชน์ของมะนาว แล้วก็พริกตามที่เราบอกไปข้างต้นเนาะก็จะเป็น ซอยกระตุ้นให้อยากอาหารมากขึ้นเนาะ ช่วยกระตุ้นสมองส่วนกลางให้หลั่งสารเอนโดรฟินเนาะให้แบบมีร่างกายมีความสุขกระตือรือร้น แล้วก็ ช่วยสลายริ่มเลือดด้วยเนาะประโยชน์เขาก็เขาให้รสเผ็ดก็จริงแต่ก็ประโยชน์ของเขาก็มีเนาะค่ะเนาะ หมูยอก็ให้โปรตีนเนาะอย่างที่เรารู้คือเนื้อสัตว์ก็ให้โปรตีนในร่างกายซอยบำรุงร่างกายเนาะเมนูมื้อนี้เราก็มีส้มตำมีแกงหน่อไม้อาจจะสรรพคุณอาจจะมีมากมายลองลองค่ะลองทำทานกันมันมีประโยชน์แต่ละอย่างพอเอามาร่วมกันแล้วมันก็ซ่อมแซมในร่างกายของเราในแต่ละร่างกายของคนที่ที่บกพร่องในร่างกายเนาะจะได้แข็งแรง ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เฮ็ดให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาได้เนาะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆไปเปิดเบิ่งใน อิ่มท้องในห้องเช่าได้เลย